สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอัปเดตครั้งใหม่แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเพียบเลยนะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตที่ยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีกิจใหม่เข้ามาเยอะเลยเหมือนกันนะ ก็จะมีตัวละครของ นี่เลยนะครับผม Dragon Cookie แก้วมังกร และเป็น Rarity ระดับใหม่นั่นคือระดับ Dragon คือแบบ oh my god ตอนแรกที่ผมเห็นตัวนี้นะ ผมคิดว่าจะเป็นแบบ Legendary ไม่ก็ Ancient แต่แม่งเป็น Rarity ระดับใหม่คือ Dragon กูถามจริงเกม คือแบบอนาคตมึงจะ add อะไร แบบ super rare อะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ถ้ามันมีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะเปิดหากันในวันนี้นะครับผมนั่นคือคุกกี้รสรอยัลมาการีนเนาะ ก็ประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ จะเปิดด้วยจำนวนเพชรทั้งหมด 30,000 เพชรเหมือนกันนะครับผม ก็หวังว่าเราจะได้รอยัลมาการีนมาสัก 2-3 ดาวนั้นในคลิปนี้ ดูซิว่ามีอะไรอย่างอื่นเปิดไหมเอ่ย อ่ะอันนี้กดเลย โอเค skin เดี๋ยวท้ายคลิปเปิด ตู้นี้ก็เป็นตู้ใหม่นะครับผมทำให้เพิ่มอัตราออกของตัวละครได้นะครับ ถ้าเราเลือกตัวละครตัวนั้นๆเนาะ งั้นเปิดนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โหเชี่ยตู้อัปเดตจริงปะเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตู้นี้นะ จะการันตีตัวละครระดับ Ancient ใน roll ที่ 270 นะครับผม ก็คือได้ Ancient แน่ๆการันตี1ตัวแหละ ถ้าเปิดครบนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมตู้นี้เนาะ โอเคมา main course ของเราแต่ก็อย่าเพิ่งไปมาตู้นี้ก่อน ตู้ธรรมดา ตู้นี้เนี่ยโอกาสออก Ancient แล้วก็ Legendary เยอะมาก มี Dragon ไหมมี ถ้าผมได้ Dragon ด้วยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มา multi แรกเนาะไป ถ้ากูได้มังกรมานี่คือแบบกูอึ้งนะเว้ย เพราะโอกาสออกแค่ 0.027 อ่ะ เมื่อกี้เห็นปะเอ้ย 0.047 เนี่ย คือแบบโคตรน้อยเลยนะเว้ย ถ้าผมได้มานี่คือแบบกูอึ้งนะเว้ย คือแบบ 0.04 อ่ะมึง คิดดูแล้วกันถ้ากูได้มานะ 1ตัวถ้วนนะครับผม โอเค มาแล้วยาง โอ้โห มาเร็วๆหน่อยละกันเพราะในคลิปนี้เราเปิดกาชากันเยอะนะฮะ Epic โอเค ตัว แกะเหรอ ไม่ใช่ ต้นสน ลูกสนอะโถ ก็นึกว่าแกะ ลูกสนซะอย่างนั้นนะฮะ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับผม มา อีกกี่ตัวเอ่ย แปะอีกหนึ่งนะครับโอเคมา ดูกันซิว่าตัวอะไร มาแล้ว อู้สุดยอดครับไวเบอรี่ โอเค เรียบร้อยขึ้นแล้วขึ้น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 สวยสวยผมใช้เขาอยู่นะครับผมถือว่าสวยเลย โอเคได้ตัวใช้งานว่ะ แล้วมันมากันติดๆไงในคลิปนี้ไม่เหมือนคลิปที่แล้วที่เราเปิดตัวอะไรไปวะแม่งจำไม่ได้แล้วแบบแม่งโคตรเกลือเลย กวียามันป้าถ้าล่าสุดอะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมไอ้ตู้นั้นอะโคตรเกลือ โอ้โหลาสเบอร์รี่ ไม่ได้ใช้เลยอะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมแทบไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะ แต่ก็ออกให้ผมจังไง ไปกันเรื่อยๆแล้วมันมาก็มาเรื่อยๆไงโอ้โห อยากได้เพียวแค่ตัวเดียวแล้วกูขึ้น5ดาวเนี่ยกูขอแค่นี้เลยเนี่ยจริงๆ one more เพียวมันนี่ล่ะ you know และกูจะขึ้น5ดาวแบบ easy peasy อ่ะ มา epic อีกแล้ว โอ้ยตัวปืนกล ใช่ปะ ไม่ใช่ ไอตัวนั้นไหนตัวขวานอะชื่อว่าอะไรวะ ซีรอน เฮ้ยอันนี้ก็ ใช้มั้งนะ <laughs> โอเค มารอบฟรีรอบสุดท้ายของตู้ธรรมดานะฮะ กี่ตัวเอ่ย How much 2ตัวให้มันได้อย่างงี้ดิอย่างน้อยก็มากกว่า1อะนะ จะได้มีลุ้นหน่อยนะครับผมว่าจะได้ตัวอะไรนะเพิ่มมานะ epic อีกแล้ว ไอเนี่ยปืนแน่ๆ ไอเนี่ยกูจำได้ดีเลยว่าปืน ใช่ นี่แหละเยลลี่ทวิสตี้ โอเค ผมชอบจำตัวนี้กับซีรอนตลอดเลยแม่ง เห็นแบบสีคล้ายๆกันนะครับตอนซองฟ้าเปิดมา Epic อีกแล้วโอ้โห โอ้โห และลาเต้ มันได้ปั้นเลยอะ แล้วมันมีแดนนี่พิเศษอนาลาเต้แต่ผมไม่ได้ปั้นเลยนะครับผมโอเคมา main course ของเรานะครับผมกับ Royal Margarine เนาะก็มาดูกันซินะครับว่าในคลิปนี้เราจะเสียไปสักเท่าไหร่กันเนาะไป ไม่ใช่เสียสิได้มากี่ตัว ตาแดงไปแล้วนะครับรอบฟรีรอบแรกไปกันยาวๆอ่ะอย่างเงี้ย Give me Royal Margarine and it's gonna be good you know that โอ้ได้แล้วแหละ3ตัวเนี่ย ต้องมี แล้วแหละ1ใน3เนี่ยมีแน่นอน Royal Margarine เนี่ย ถ้ามันจะมาเยอะขนาดนี้นะ for sure ผมบอกเลยว่า for sure แน่นอนมีแน่ๆนะฮะ
โอ้โห เย็นไว้ ใช่แล้วล่ะ นักขี่มังกรที่พวกเธอรอคอย ปรากฏตัวแล้ว
โคตรเท่มังกรบินผ่านหมู่บ้านนะฮะเท่จริง เฮ้ย Legendary โอ้เจ้าหญิงน้ำแข็งราชินีน้ำแข็ง โอเค และได้ Legendary นะครับผมสวยอยู่ ก็มา say hello กับตัวแรกนะครับผมกับ Legendary ในคลิปนี้อะเนาะ เฮ้ยได้ Legendary เฉยเลยวะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่อยู่ไหนอยู่ท้าย multi เลยเหรอ มา epic อีกแล้วนะฮะ เรียบร้อยไง Royal Margarine 2ตัวไงแล้วก็ราชินีน้ำแข็งอีก1ตัวไงโคตรคุ้มเลยว่ะอันเนี้ย multi นี้โคตรคุ้มเลยนะครับผม โอ้โหโคตรว้าวอ่ะ อัตราออก Legendary เท่าไหร่เนี่ย How much 0.04 0.04 ก็ออกให้กูอะเนาะไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้ดวงมาว่ะ 0.04 ยังออกให้เลยนะ ตาแดงข้ามนะครับ พอหมดข้าม โอเคต่อไปอีก10 multi จะเป็นรอบเสียเพชรแล้วนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าไป คุ้มแล้วในคลิปนี้ผมคุ้มแล้วนะฮะ แต่มึงจะตาแดงทำไม พ่อมดมึงก็ไม่ต้องมาด้วย เข้าใจเปล่า โอ้โห แล้วมันติดติดกันเลยไง และจากเกลือมันก็เกลือติดติดกัน for real โอ้โห ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วมั้งเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยแม่ง จากโอ้โห หมดแล้วดวงกูหมดแล้ว จาก multi เมื่อกี้คือที่เหลือคือเกลือแล้วใช่ไหม ถามจริง multi เมื่อกี้คือกูใช้ดวงทั้ง ID หมดแล้ว โอเค โอเค แม่งเอ๋ยหลาย multi เลยนะเมื่อกี้ แบบ6 7 multi เลยที่แม่งไม่มี epic เลยอะโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ โอ้โห แม่งโคตรเกลือ เอา แล้วเป็นโดนัทอวกาศซะงั้น อะไรวะเนี่ย โอ้โห ย่า ไปกันต่อนะครับ เชี่ยจะหมดแล้วอ่ะ คือจากเมื่อกี้คือแบบประมาณ 5 6 7 multi นี่คือแบบไม่มี epic สักรอบ โคตรเกลือ เพชรผมผานอย่างไวอ่ะ 1ตัวนะฮะ อยู่ไหน Where are you now มา เรียบร้อย รอยัลวอลการีนตัวที่3 โอเค มังกรน่ารักมากนะฮะ บอกเลย so cute มังกร so cute โอเค multi ที่เหลือกูขออย่างงี้นะเว้ย เข้าใจไหม เกลือมาเยอะแล้วเมื่อกี้ หลายรอบเลยแหละ โอ้โห ตัวเดียวอีกแล้ว ทำไมมาชอบมาทีละตัวเนี่ย งง งงจัด มาทีละตัวอย่างนี้ กูจะได้อะไรไหมเนี่ย หวังในใจลึกๆนะขอให้ได้ รอยัลมาการิน ตัวที่4 โอเค สวยงามนะครับ อันนี้ ปาดผมสักนิดหนึ่ง ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย อย่านะมึง กูว่าแล้วกูได้กลิ่นแปลกๆรอบสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยโอ้โห จะบอกว่าเกลือดีหรือมาตรฐานกูให้มาตรฐานละกันถ้ามันจะขนาดนี้นะ แม่งเอ้ย ดีแค่ช่วงแรกๆและช่วงหลังๆนี่คือเกลือยับ ยับจัดๆโอเคได้ตัวมาก็มาทำอีเวนต์ได้นะ ทำ quest อีเวนต์ ดูโปรไฟล์อ่ะ แม่งเอ้ย คืออะไรขนาดนั้นนะ มาปิดท้ายกันที่ skin นะครับผม เดี๋ยวไปแลกอีก50ก้อนละกันถ้าจะเอาสัก2 multi กูกดเองดีกว่าแม่งเลื่อนอย่างยากเลย โอเค มา skin 2รอบนะครับผมผมก็อยากได้ skin นางฟ้าทะเลกับแสงจันทร์อยู่นะเพราะผมยังไม่มีพวกเขานะครับผม 0.1% ดูซิว่าจะออกให้ไหมกับ 0.2 เนาะ ไป เอา ฮ่า ไม่มีตาไม่มีแววโอ้ my god คลิปนี้มันจะไม่ดีเลยเหรอ คือมึงจะบอกว่ามึงจะเกลือมึงก็เกลือให้สุดเลยใช่ไหม ไม่เอาดีกูขอหน่อย epic สักตัวนึงอ่ะ โอ้โหชิบหายแล้วคลิปนี้แม่ง ล้มไม่เป็นท่าล้มเหลว เปิดมาอย่างดีสุดท้ายยังจะกางปีกให้โอเคก็ขอบคุณละกัน โอ้ยกูนึกว่าจะไม่รอดแล้วอย่างน้อยก็มีอะวะ โอเคมามีลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่า ขอตัวใหม่นะ skin yes ลาเต้ โอเคก็อย่างน้อยก็เป็นตัวใหม่อะเนาะ โอ้รอดแล้ววะรอดในคลิปนี้ แต่อยากได้ของแถมนะแต่ไม่โลภดีกว่าโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะฮะ
สิ่งที่อยู่ในปราสาทน้ำแข็ง ไม่ได้มีเพียงความว้าเหว่อากาศช่างหนาวเย็น
ราชินีน้ำแข็ง3 ดาว
แม้แต่หายใจยังลำบาก
เนี่ยขาดเทียวอีกแค่ 8เศษเองก็จะขึ้น5แล้วเนี่ย
อย่าใจร้อน ยิ่งคิดมากก็ยิ่งกังวลใจนะ ตราบใดที่ก้าวลงสนามเฮ่ไม่เบา เริ่มขบวนฉลองกันเลยไหมล่ะ จะคอยอารักขา
ไปอัพยับๆนะฮะ
ท่านจะไม่หลงไหล ไปกับพลังอันแข็งแกร่ง
ความเหงาก็เหมือนกับมาวิ่งและส่องแสงพราวไปกับฉัน จนถึงฟากฟ้ายามค่ำฝั่งโน้นกันไหม
และก็รอยัลแล้วก็โอโดนัทโดนัทก็อัพแล้วเนี่ย โอเครอยัลมาการีนนะครับ2ดาว โอเค ก็ถือว่าเปิดได้เยอะเปิดได้เยอะมากดีกว่า
ตอนที่ได้บินเลย
กวียามันเยอะดีกว่ากวียามันเยอะนะครับกวียามันไม่ได้อย่างน้อยเลยนะ ก็รอดไหมวะกูให้ผ่านแล้วกันกูให้แค่ผ่านไม่โอด้วยแม่งเปิดถ้าจะเปิดได้แค่นี้นะ ก็หวังว่าตู้กาชาครั้งหน้ากับ Cookie Run Kingdom จะไม่เป็นอย่างนี้อีกนะครับผมเพราะว่าแม่งเกลือมากๆเลย เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆกับการเปิดกาชาในวันนี้นะครับผม เหนื่อยใจเหนื่อยใจ ก็แปลว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้กันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ